โอ้โห คือก็นั่งคิดไปคิดมานะ เขาชอบดูเกมผีกันมากใช่ไหมอะ ไปเกมหัวไซเรน สยองขวัญหนีเกมผี เอ้า ให้กูหนีผีหรือกูหนีเกมผี เออ ช่างแม่งเหอะ อ่ะ พอเข้าเกมมาแล้วปุ๊บก็มีอีกาบิน เออเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือน <laughs> กูเห็นอีกาบินบินซ้อนซ้อนต้นไม้ อะไรเนี่ย แล้วก็เหมือนมีต้นไม้โดนผ่า <laughs> อีกาแม่ง <laughs> โอเค ไป Siren Head Survivor ทรี ดี อะไรสักอย่างอ่านไม่อ่านไม่ทันแล้วหน้าโหลดแม่ง โอ้โห กาวมาก หน้าโหลด โอ้เฮ้ยยังเห็นหัว Siren Head แวบๆ โอ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ <laughs> Siren Head หรือนารูโตะไอ้เหี้ยมึงไปเรียน <laughs> มึงไปเรียนมาใช่ไหมเนี่ย น่ากลัวอะไรเหี้ยกูโดนไล่แน่สัตว์เอาอ่านไม่ทันอะไรวะมาชิ่ง ฮะ ไม่รู้อะ <laughs> โอ้ยเกมกระตุกวะ โหมีลูกศรบอกด้วย อันนี้อะไรอะไฟฉาย นั่นนั่นมือกูเหรอ กูเป็นทหาร กูเป็นโจรอะไรหรือเปล่า มือเหมือนแบบ <laughs> มีวิ่งด้วย วิ่ง อ๋อ วิ่งต้องกดค้างงี้ วิ่งไม่เกี่ยวกับปุ่มเดิน ไม่มี energy stamina อะไรเลย โอเค กูมาอยู่ที่ เอาจริงปะ <laughs> ไฟฉายแม่งแปลกๆ อ่ะ ขึ้นไป โอ้โห กล้องไวมาก ผมต้องค่อยๆหันแบบคนใจเย็น คือกูเล่นเกมแนวแบบยิงปืนอะแล้วกล้องมันต้องหันไวๆอะมันชินมา โอ้ย คือเราต้องมาขอความช่วยเหลือที่หอคอยนี้ใช่ไหม ได้อะไรอะ มอง พออ่านออกนะ ไป control room อ๋อ หยิบ หยิบ shotgun pick up the shotgun ใช่ไหมอ่าได้ได้ หยิบยังไงอะ หยิบ หยิบ อ๋อ นี่ปุ่มหยิบอยู่นี่ คลึกคลึกโอ้โห ปืน <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อ่า เก็บปืนได้ โอเค กูโดดลงตรงนี้เลยได้ปะ เนี่ย ตรงเนี้ย โอ้ย เกมนี้มีปุ่มโดดด้วย โอ้โห ลงง่ายๆ เดินวนทำไมดอก พร้อมละ กูพร้อมละ let's go โอ้ท่าวิ่ง โอ พี จัดเลยให้ มา ครับผม let's go อะไรอะ หา ไอ้ปุ่มเปิดพลังงานแล้วก็เปิดมันซะ ก็นี่ไง กูไม่ได้ตาบอด เอาละกุญแจหายไป อะไร โอ้ย เวนเอ้ย คือมันมันไม่มีแม่กุญแจล็อกใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> ก็ต้องไปหากุญแจอีก มี เขาจริงให้ไฟฉายมาทำไมวะ นู่นไง Siren Head เห็นไหม ตรงนู่นอ่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงมันไล่นะ เอ๊ะ ไม่ใช่ คือเบาเสียงไว้อะ เว้ย คุณตำรวจ กลับไปที่ control room เห็นแต่ control room อะ มี sure room ไหม เออมุกห้าบาทสิบบาท มุกเบาๆอ่ะ เออ มันจะไปขำได้ยังไงล่ะ เออ เอาล่ะ เอาล่ะ คือเราก็เป็นคนไม่กลัวผีไง เราก็วิ่งวิ่งมา อ่ะ control room โอเค เออ ก็จะเปิดไหมล่ะ โอ้ มันจะสอนทุกขั้นตอน กูนึกว่า tutorial now เราต้องกลับไปที่หอคอยแล้วก็ขอความช่วยเหลือ เกมกระตุกหรือกูคิดไปเองวะ มันไล่แล้วเหรอใช่ไหม นู่นไงนั่นดักหน้ากูอยู่นั่นน่ะ ว่าไงเพื่อน อยากกินกับลูกลูกกระสุนเป้า เปี้ยง ชึกชึกเอ้า เฮ้ย เฮ้ย นารูโตะ <laughs> ไตหนีนี่ <laughs> ชอบท่าวิ่งแม่งไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยแม่งนารูโตะใส่กูละตึ๊ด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 อ่ะหือไล่ไปลูกซองถึงแช็กแช็ก ไปหนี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  โหน่ากลัวมาก ไม่เคยเล่นเกมอะไรลุ้นระทึกขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้ยอย่าตอแหล ไปไปขึ้นหอคอย โอ้ยเวียนหัว โอ้ อ่ะฮะ เอ่อ เพจอ้าว โอเค This page เอ่อ อะไรนะ อ่านไม่ออก <laughs> คือ <laughs> ก็ไม่ได้อ่านออกทุกคำอะเนาะ ดูแล้วดูแรงโน้มถ่วงนะ โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ใช่ดาวโลกอะไรเงี้ย อยู่ กูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ถ้าแรงโน้มถ่วง <laughs> มึงจะเป็นขนาดนี้นะ อ๋อ ถือไอ้นี่กับไฟฉายพร้อมกันไม่ได้ ลูกซอง เออ แล้วทางเข้า โอ้โห บ้านลอยได้ด้วยนะ อะไรคือบ้านลอยได้ โอ้โห เหี้ย กูละปวดหัว เข้าไง อ๋อ เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ <laughs> ครับ อะไรวะเนี่ย เออ กูไม่ กูไม่รู้อะ ต้องไปเอายาง แล้วมีกระสุนลูกซองให้เราเพิ่มไหม หรือ reloading ได้ reload ไม่ได้ด้วย ไม่รู้แล้ววิ่งไปแล้วกัน กูอยากรู้ว่า <laughs> ความน่ากลัวอยู่ตรงไหน ฮะ อันนี้ อันนี้คือวนกลับมาที่เดิมเหรอ เพื่อ อ่ะ ว่ามา ก็มาเอายาง ยางล้อยศ เอ้ย ยางล้อยศ รถ ยางล้อรถ เออ ยางล้อรถ อะไรกันเนี่ย ไปไป มุมกล้องแม่งก็หันไวชิบหาย เออ บ้านนี้สำรวจได้ไหม ไม่มีอะไรเลย มาเอายางมาประกอบเข้า โบะ Key missing find the key from อ๋อ ไปเอากุญแจไอ้คนตายตรงนั้นน่ะ กุญแจรถของคนตายเดี๋ยวนะ อันนั้นรถมันไม่ใช่เหรอ มัน มันตายในรถแล้วกุญแจรถ มึงกุญแจรถมันใช้ร่วมกันได้เหรอ อ๋อ ไม่ใช่คนละคน อ๋อ คิดว่าไอ้คนนั้น มาหยิบกุญแจรถมา let's go let's go เล่นเกมนี้มานี่กูนึกว่าเกมทำ quest กูยังไม่โดนผีไล่บ่อยอะไรขนาดนั้นเลย แบบส่วนมากเราไปไล่ผีมากกว่า <laughs> ส่วนมากเราไล่ผีมากกว่าผีไล่เรา ว่ามา เสียบกุญแจเข้าไป อ่ะ น้ำมันหมด เวน Siren Head อยู่ไหน เราไม่เห็น Siren Head เลย คือแบบเกมนี้ปุ่มกระโดดน่าจะไม่ค่อยขัดใจนะ เป็นคนชอบวิ่งกระโดด อ๋อ มาดักแล้วว่างั้นใช่ไหม โป้ง ฉึกฉึก อ่ะ แล้วก็สเต็ปนารูโตะครับวิ่งหนีไปเลย มามาวิ่งแข่งกัน มามามาไม่กลัวไม่กลัว noob noob easy easy หวานหวาน โน้แล้วนางวิ่งไปไกลมากเลย <laughs> เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย ขอขออีเฮ้ย เดี๋ยวไม่เอาดีกว่า กันไว้ดีกว่าแก้ เผื่อมีอะไรต้องทำอีก น้ำมันหมด คือแบบ หืม เผื่อมีอย่างอื่นอีก ไป เติมน้ำมัน อ่ะ ขี่ไปฉาก cutscene แบบคุณยายแกนนี่ อ่ะ วิ่งไปแล้วครับ เอ้ย ไม่ ไม่ใช่วิ่งสิ ขี่รถ เออ อ้าว รถดับ The end จบแล้วเหรอ มึง จบแค่นี้เหรอ ไอ้เหี้ยเออ <laughs> คือ คือหนี วิธีหนีก็คือขี่รถนะฮะ มาจอดหน้าโรงรถ จบ The end ครับผม